ทำไมเพลงมันน่าเต้นจัง
ไม่เคยชอบออกกำลังกาย
อืม
ขณะที่ไปเทควันโดมันก็ไม่ชอบเลย
แล้วทำไมอยู่ๆอยากออกกำลังกายซะงั้น
ก็กินเยอะ
ไม่อ้วนไม่อ้วนหรอกลูกแปดสิบพาวก็ไม่อ้วนหรอก ยังต้องโตอีก ต่ออีกเหรอไม่เหนื่อยเหรอลูก ไม่เหนื่อย
แค่ขาเจ็บ
แค่ขาเจ็บ ต่ออีกอ่ะเก่งจังอะ
Wait, I started too early.
<laughs> Burn ยัง
ฮะ
Burn ยัง
เขาแค่ให้ rest อยู่
อ๋อค่อย rest
มันไม่หนักเลย
เออมันหนักอยู่ลูก ตอนเนี้ยไม่หนักหรอกทำไปทำมาเดี๋ยวก็หนัก
Rest. Leg raise with heel touch.
อืม
What? ผมขึ้น ตัวนี้เขาเรียกซูเปอร์แมนค่ะ
ถ้าซูเปอร์แมน โอ้น่าสนุกนะ ซูเปอร์แมนบิน ซูเปอร์แมนบินไม่ไหวละ
หลังเจ็บ ทำท่า swimmers อีกแล้ว Knee to chest stretch. โอ้เสร็จแล้ว
ใช่แล้วเหรอ
forty-seven calories.
เอา
สี่สิบเจ็ด
forty-seven สี่สิบเจ็ดแคลอรี่อะ
สี่สิบ
burn เหรอลูก หือ ไหนบอกเหตุผลแม่หน่อยสิทำไมอยู่ๆลุกขึ้นมาออกกำลังกาย เพราะว่าวันนั้นแม่แซวใช่ไหมว่าล้มในห้องน้ำเสียงดัง <laughs> อ้วนหรือเปล่าหรือเปล่าก็เลยเสียใจหรือเปล่าที่แม่พูดถึงลุกมาออกกำลังกาย
อือฮึ
โอ้แม่ไม่ได้ตั้งใจ
เพราะแม่เรียกหนูอ้วน
โอ้โหแม่ก็พูดเล่น
แม่พูดว่าหนูเป็นช้างเลย
โอ้ ย ไม่ใช่ช้างแม่ก็แค่บอกว่าอุ้ยเสียงดังเหมือนช้างล้มเลย
ใช่
โอ้แค่นี้เองก็ลุกมาออกกำลังกายเลย
อืม
รอ โอ้ย หนักกี่พาวนะลูก
หนูแปดสิบ
หนักแปดสิบพาว ไม่เป็นไรหรอกยังเด็กอยู่เลย กินได้อีกเดี๋ยวค่อยโตขึ้นค่อยลดกินไปเลยให้มันโตไปเลย นะ แม่ขอโทษแม่ไม่ได้ตั้งใจพูดว่าแองจี้อะ <laughs> ตัวอ้วนเหมือนช้าง แม่แค่พูดว่า ล้มอะเสียงดังเหมือนช้างเลยตอนล้มในห้องน้ำ
โอเควันนี้แค่วันหนึ่งเลย
อ๋อวันนี้วันที่หนึ่งโอเคแล้วแองจี้จะทำกี่วันนี่
ไป
มีโปรแกรมไว้เหรอ
ปะอ่ามีโปรแกรมไว้เขาบอกว่าอีกหนึ่ง
หนึ่งอาทิตย์หนึ่งวันหนึ่งอะไรลูกหนึ่งเดือน
ไม่ใช่ อืม
หนึ่งเดือนเลยเหรอ
อือฮึ
โอ้โหยแล้วยูจะลดไปไหน
ไป general
ลูกไม่ยูไม่ได้อ้วนลูก
อืม
ลดทำไมก็ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพให้แข็งแรงอ่ะได้แต่ว่าถ้าลดความอ้วนไม่ต้องแองจี้ไม่ได้อ้วนลูกแปดสิบพาวไม่ได้อ้วนเข้าใจป่ะ
อืม
หืม
Fine, then I will lower it down. But I'm gonna do every day <laughs> for
หืม ดาวน์โหลดแอปไปรู้มาจากไหน
YouTube.
YouTube
ว่าหนูแค่ดู YouTube แล้วก็มันมี ad บอกว่าอยากผอมขึ้นหรอเอยอยากผอมลงหรอ
อ๋อ
ดาวน์โหลดแอปตัวนี้แล้วก็ให้ workout เลย
เหรอแล้วแองจี้อยากผอมตอนนี้ก็ผอมไม่อ้วนเหรอลูกไม่อ้วน
หนูว่าหนูก็จะทำตอนเช้า
หืม อะไรนะ
หนูว่าหนูจะทำตอนเช้า
อ๋อเซตเองจะทำตอนเช้าทุกเช้าอืม
แต่ว่าแค่ทำ
ไหนแม่ดูโปรแกรมสิแอปมันชื่ออะไร
แอปตัวนี้มันชื่อ
ไหนแม่ดูซิ
โอเค เห็นไหม เขาบอกมี schedule ว่าวันไหน
อ๋อฮะ
ตัวนี้เป็นวันอาทิตย์ วันจันทร์
อ๋อก็ให้เลือกวัน
อือฮึโอ้ตอนนี้หนูทุกวันเลยหนูจะทำสิบ
ทำตอนเที่ยงเหรอ
อือฮึ
เบื่อเหรอเออได้ออกกำลังกายเพื่อผ่อนคลายหรือเพื่อสุขภาพได้แต่ว่าไม่ใช่ออกเพื่อลดความอ้วนโอเคแองจี้ไม่ได้อ้วนลูกเข้าใจป่ะ
ชื่อแอปเป็น Better
ไหนแม่ดูชื่อแอป
Better
เหนื่อยไหมหิวข้าวยังโอเคไปกินข้าวกันดีกว่าบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ